แก แกเป็นใครฉันคือแก จำหน้าชรยาขันนาไม่ได้เหรอเอ๊ะ เออ เป็น ไปได้ยังไงเนี่ยฮะแกเป็นใคร <laughs> แก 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 แกเป็นใคร <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้น <laughs> พวกแกเป็นใคร ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ ที่นี่ที่ไหน <laughs> แกเป็นใครแกเป็นใคร เราได้ยินแกแล้วเนอะไม่ต้องถามซ้ำๆหรอก เป็นอะไรไปกลัวเหรอ เอ๊ะ เห็นฉันแล้วช็อกเลยสิเธอ ยังไงซะคำถามเกี่ยวกับฉันน่าสนใจมากฉันไม่ใช่ชรยาขันนาแต่ฉันดูคล้ายๆชรยาขันนากินอะไรฉันก็กินอันนั้นฉันอยู่ในบ้านชรยาขันนาชรยาขันนาสวมอะไรฉันก็สวมอันนั้น แม้แต่ร้านวัชชิลลี่ของแกก็เป็น ของฉันคนนี้ ฉันทำงานที่ร้านแก แต่ว่า ฉันไม่ใช่ชรยาขันนา และฉันเป็นใครกันล่ะ เพราะแก คือชรยาขันนา อืมแล้วฉันเป็นใครกันล่ะ <laughs> ฉันต้องบอกว่าชีวิตแกเนี่ยดีเลิศไปเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยแกอยากได้อะไรก็ได้ง่ายๆสิ่งจำเป็นต่างๆหามาได้ง่ายๆคนอย่างฉันไม่เคยใช้ชีวิต เหมือนแกเลย ประเทศของแกและรัฐบาลของแกทำให้เราไม่มีสิ่งนั้นตอนนี้ เราจะไม่เรียกร้องรัฐบาลของแกเพื่อสิทธิ์ของเรา เราจะไม่ทำแต่ว่า ฉันจะแย่งพวกมัน จากรัฐบาลของแก และฉันจะปลอมตัวเป็นแกเพื่อให้ภารกิจของฉันสำเร็จฮะแกอะไร แกพูดอะไรเนี่ยฮะรู้ไหมว่าตั้งแต่เมื่อไหร่มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่แกตกลงจัดงานเลี้ยงแต่งงานให้ลูกสาวรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีทั้งหมดก็เข้าร่วมงานนี้ และเราต้องฆ่าพวกเขาทุกคน แผนเราล้มเหลวมาแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม เจ็ด ปีก่อนและครั้งนี้จะไม่พลาด เราต้องการเข้าไปในงานแต่งนั่น ตอนนี้เราเข้าได้เพราะร้านไวท์ชิลลี่กับเมเฮกภรรยาสุดที่รักของแกไง ฉันจะปลอมตัวเป็นแกส่วนคนของฉันจะปลอมตัวเป็นพนักงานร้านแกและเข้าร่วมงานแต่ง ในคราวเดียวเราจะฆ่าคณะรัฐมนตรีทั้งหมด ทุกอย่างจะจบแกถึงจะได้กลับบ้าน และฉัน ก็ไปจากที่นี่ จากนั้นแกก็จะเพลิดเพลิน อยู่ในห้องขังอย่าทำอะไรแบบนั้นนะฮะ อืม ให้ตายสิ อืม พอพูดถึงภารกิจแล้วฉันตื่นเต้นจริงๆลืมไปเลย ฉันลืมบอกชื่อของฉันไปเลย แกอยากเห็นหน้าข้างหลังหน้ากากนี้ไหมล่ะฮะ รอดูนะ สูตรรักล้นใจทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง